ยกนิ้วให้เลยนะฮะยกนิ้วให้เลยอันดับแรกนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพวกพี่ๆทุกหมู่เหล่าเลยนะฮะเลีอวภูลเมื่อคืนนี้ต้องใช้คําว่าโอ้โหโกงความตายกลับชาติมาเกิดใหม่สุดยอดจริงๆนะฮะอันนี้ก็ต้องยอมรับยอมรับในความยอดเยี่ยมในความเก่าเกม ของลิเวอร์พูลเพราะว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นโอ้โหต้องบอกว่ามันมันเป็นสถานการณ์ที่ย่ำแย่มากเป็นสถานการณ์ที่ต่ำเตี้ยมากๆคือตกอยู่ในสภาวะที่ขับขันสุดๆนะครับลิเวอร์พูลเ,เสียประตูถูกนิวคาสเซอรเนี่ยกระซวกไส้นำหนึ่งศูนย์จากแอนโทนีกอร์ดอน ในนาทีที่25เกิดจากความผิดพลาดนะครับจากความประมาทของเจ้าเก่าอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อโนนะครับจับบอลที่มูซาลาคืนมาให้เนี่ยไม่ไม่ละเอียดพอคือคิดว่าคงจะไม่มีอะไรปรากฏจับด้วยซ้ายเท้าที่ข้างไม่ถนัดนะครับและจับไม่อยู่ถูกแอนโทนีกอรดอนเนี่โฉบกระชากหัวไปยิงเลยเดลกาสตันดำ1-0 ถัดมาอีกสามนาทีนะครับสถานาดณ์ดิงลงไปอีกจากจังหวะที่เฟอร์จิฟันไดเนี่ยไปหวดเล็กซเด้วอแซกจากข้างหลังตอนแรกดูด้วยตาเปล่าก็มองไม่ทันก็คิดว่าเป็นจังหวะสกัดไม่น่าจะมีอะไรหลังจากนั้นผพุทดสินวิ่งมานะแล้วก็ควักกระเป๋าของเกงสังเกตนะฮะเวลาพุทดสินควักเอามือล้วงกระเป๋าของเกงเนี่ยใบแดงคือบางคนคเขาจะเก็บ จะมีใบเหลืองใบแดงใช่ไหมฮะส่วนใหญ่ใบเหลืองเนี่ยอยู่ในกระเป๋ากระเป๋าเสื้อบางคนก็เก็บใบแดงไว้ในกระเป๋าเสื้อก็มีแต่หลายคนนะครับชอบเก็บใบแดงไว้เนี่ยไว้ที่กระเป๋าหลังเ็บตูดไอตัดนะถ้าถ้าผู้รศิวิ่งมาเอามือจับแถวแถวบันเดานะครับเดาได้ไม่ยากว่าใบที่จะควักออกมาจากกระเป๋าหลังเนี่ยเป็นใบแดง นาทีที่25ลิบห้า์พูลโดนนำหนึนาทีที่28ลิเวอร์พูลเหลือผู้เล่นแค่10คนเนื่องจากเฟอร์จิฟันไดา์ถูกใบแดงแตะเพิดออกจากสนามโอ้โหสถากการสิบเต่อ11ก็ว่าเหนื่อยแล้วนะฮะนี่11ต่อ10แถมตามหลังอยู่1ประตูถามว่า สุดท,ท้ายแล้วเนี่ยลิพวุลกลับมาเป็นผู้ชนะได้อย่างไรเดี๋ยวเรามาอาธิบายเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทุกท่านเนี่ยได้ยินได้ฟังได้ชมกันนะครับอันดับแรกเลยหลังจากที่ลิเวพุลเหลือผู้เล่นสิบคนนะครับเจอนครับปรับหมากฮนะจำเป็นต้องเอาแนวรุกต้องเอาตัวลุกออกไปหนึ่งคนแล้วก็คนที่ถูกหวยกะ เซ็งไปนะฮะก็คือลุยดิอาร์สจำเป็นนะฮะคือจะมีอยู่สามตัวเนี่ยตัวรูกเนี่ยมีโมซาร่าเขาต้องเก็บเอาไว้อยู่แล้วมีโคดี้คัคโปกับลุยดิอาร์สเนี่ยแหละที่เราจะต้องเลือกออกคนหนึ่งก็เป็นลุยดิอาร์สที่เจนคล็อปเขาเอาออกเพื่อที่จะส่งกองหลังอย่างโจโกเมสลงมาแทนที่เฟอร์จิลฟันไดที่ถูกไล่ออกตอนนั้นนะครับเจนคลอปปรับมากจากสี่สามสามเนี่ยเป็นสี่หนึ่ง หนึ่งก็คือวาตลุเอนโดเป็นมิดฟิลด์ตัวรับสี่หนึ่งสามสามก็คือมิดฟิลด์สามคนเขาเอาคัคโปขยับลงมาเป็นมิดฟิลด์ช่วยกับอเล็กซิสแบ็กเลสเตอร์กับโดมินิกสโบสไลเ,เฮียตัวลงมันชื่อสโบสไลนะฟังมาเป็นติปรอบแล้วนะครับสโบสไลจะจัดแล้วก็ทิ้งโมซาลาที่มีความเร็วที่มีความสามารถเฉพาะตัวสูงเนี่ยทิ้งไว้เลยทิ้งไว้เป็นกองหน้าเพียงแค่คนเดียวนะครับ วิธีการเล่นหลังจากที่เหลือผู้เล่นสิบคนหลายคนเนี่ยคงคิดนะฮะว่าโอ้โหเฮ้ยไม่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วถ้าเล่นเหมือนเดิมถ้าเล่นเกมรับโดนนําอยู่หนึ่งศูนย์ถ้ามึงเล่นเกมรับมึงก็แพ้มีแต่แพ้กับแพ้ไม่ใช่นะฮะแท็กติกกลยุทธ์ลูกหนังเนี่ยมันซับซ้อน,ซ,อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศ์มากกว่านั้นหลังจากที่รีพูลน,นะครับตามหลังหนึ่งประตูเหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่าเขาไม่ได้บุกใส่ นิวคาสเซิลนะครับเพราะว่ากําลังพลนี่น้อยกว่ายิ่งไปบุกใส่เนี่ยยิ่งเข้าทางคู่แข่งสิ่งที่เราเห็นนะครับวิธีการเล่นของลิเวอร์พูลคือเล่นแบบรักษาสกอร์ไปก่อนเล่นแบบประคองตัวไปก่อนนะครับเน้นก่อนเลยว่าถ้าไม่ได้อย่าเสียไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับยิงประตูไม่ได้ไม่เป็นไรอย่าเสียเพิ่มเพราะอะไรเพราะตราบใดก็ตามนะครับ ตราบใดก็ตามที่คุณตามหลังคู่แข่งเพียงแค่ประตูเดียวตราบใดที่คุณยังตามหลังคู่แข่งเนี่ยนะครับหนึ่งประตูไม่เพิ่มไปเป็นสองเป็นสามเนี่ยหมายความว่าคุณยังอยู่ในเกมนะครับฟุตบอลเนี่ยมันมักจะมีอะไรบ้าๆบอๆมันมักจะมีอะไรที่ไม่มีเหตุผลและไม่ต้องการความเข้าใจใดๆทั้งสิ้นเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดเสมอเพราะฉะนั้น รักษาสกอร์ที่ตามหลังแค่หนึ่งประตูเอาไว้รูปเกมคุณอาจจะไม่ได้บุกใส่นิวคาสเซิลนะฮะคุณอาจจะไม่มีโอกาสมากมายแต่ตราบใดที่ยังตามหลังอยู่แค่หนึ่งประตูคุณหวังได้จากลูกตั้งเตะลูกจับพัดจับปลูลูกฟลุกนะครับลูกผีจับยัดนะฮะหรือถ้าลิเวอร์พูลแข่งก็เป็นลูกหงส์จับยัดถ้าเป็นอาเซนอลแข่งก็จะเป็นลูกปืนจับยัด ถ้าเป็นเชลซีแข่งก็จะเป็นลูกสิงกับจับยัดพอไอสัตว์นะมึงจะอาหาไปถึงไหนกําลังคนกันแม่งกำลังเ็งอยู่ไอเหี้ยโลกสองบสุขไอสัตว์นะนะอ่ะเห็นไหมฮะเข้าใจที่ผมอธิบายนะฮะเขาไม่จำเป็นต้องไปเร่นเกมรุกไม่จำเป็นต้องไปโหมบุกระหน่ำเขาเล่นไปเรื่อยเล่นอย่างอดทนเล่นอย่างรอรอจังหวะนะฮะรอโอกาสและก็รอความผิดพลาดของนิวคาสเซล แต่ยังไงก็ตามห้ามเสียเกินหนึ่งประตูคุณยื้อสกอร์ไว้ได้เนี่ยเสร็จนะฮะสมมุติว่าผ่านไปเจ็ดสิบนาทียังตามอยู่ลูกหนึ่งผ่านไปแปดสิบนาทียังตามอยู่ลูกหนึ่งถึงตอนนั้นน่ะค่อยโหวมเกมรุกเล่นแบบไม่มีอะไรจะเสียถึงตอนนั้นค่อยเสี่ยงก็ได้เพราะสถานการณ์คุณมันย่าแย่จำเป็นต้องเล่นแบบนี้แต่ถ้าคุณไปแบบเอ้ยเฮ้ยโอ้โหตามหลังหนึ่งประตู แม่งเอ้ยเหลือสิบตัวแล้วบุกใส่เลยมีโอกาสพังภาพเพราะว่าทีมคู่แข่งของคุณไม่ใช่ทีมแกเร็กรากไม่ใช่ทีมแบบอ่อนศักดีนาไม่ใช่ทีมวันณะต่ําไม่ใช่ทีมที่คุณภาพผู้เล่นเนี่ยด้อยกว่าคุณแต่คู่แข่งคือน New le, ิวคาสเซิลและเล่นที่บ้านเขาหรือคุณจำเป็นต้องเล่นแบบรัดกลุ่มระมัดระวังแต่ครับแต่แต่ในขณะเดียวคันสังเกตเห็นไหมฮะนิวคาสเซิล ก็ไม่กล้าบุกแบบผีผามไม่กล้าแบบทั้งทั้งที่ตัวเองได้เปรียบอะ่ะตัวเองมีผู้เล่นมากกว่ามีสกอรน์นำเฮ้ยลอมาเลยพี่หยงเอาแม่งให้ตายเอาแม่งให้จมดินนะครับกดแม่งให้เส้นซากเอาแบบไม่ให้เหลือสภาพเลยดีกว่านิวคาเสเซิลไม่กล้าเล่นอย่างนั้นไม่ได้เล่นแบบนั้นด้วยถามว่าเพราะอะไรโอ้โหมีโอโกาสแล้วทำไมมึงไม่เอาตายวะคำตอบคือเขาเกรงกลัว ในความเป็นลิเวอร์พูลอยู่ในทีนะนี่คือลิเวอร์พูลทีมที่นิวคาสเซิลแม่งแพ้ทางและแพ้ทางอย่างแรงนะเป็นทีมที่เป็นทีมที่เอาชนะนิวคาสเซิลเนี่ยมาสี่นะติดต่อกันเป็นทีมที่ไม่แพ้นิวคาสเซิลมาสิบสามนะติดต่อกันแล้วก็ที่สําคัญนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่มีประวัตินะฮะการตายยากการฟื้นจากความตายนะการแบบโอ้โหพลิกสถานการณ์กลับมาเนี่ย ในประวัติศาสตร์เนี่ยนะก็ถือว่าเป็นทีมหนึ่งเลยที่แม่งสามารถที่จะพลิกสถานการณ์กลับมายกตัวอย่างเช่นอิสตันบูลปี2อ0อะไรแบบนั้นนะแล้วมันก็มีอีกหลายๆนัดที่ลีพูลกลับมาได้เพราะฉะนั้นนิวคาสเซิลพอเขาเห็นเป็นลีพูลแทนที่เขาจะบุกใจเอาตายเขากลับเล่นแบบเฮ้ยไม่ได้วะติดชึ่งดีวะระมัดระวังดีวะรัดกุมดีกว่า เพราะถ้าผีผาลมเทเลอร์ทาร่าเปิดหน้าใส่ลิปูนเนี่ยนะฮะซึ่งลิปูนเขาดักรออยู่แล้วเขาเขาเน้นเกมรับเขาเน้นความเหนียวแน่นไม่เสียประตูเพิ่มแล้วขอจังหวะแบบอดทนรอจังหวะแบบอดทนเนี่ยเพราะนั้นนิวาสเซนก็ไม่จําเป็นต้องไปเล่นให้มันเข้าทางก็เลยเล่นแบบโอเคได้บอลคลองไปเล่นเน้นความระมัดระวังผมสังเกตนะมีหลายครั้งบอลออกไปทางริมเส้นนะครับเคลียร์ทิ่เปียบ้างแอนโทนีกอร์ดอนบ้างนะฮะ แบ็คขวาแบ็คซ้ายขึ้นมาเติมบ้างมีโอกาสเปิดมีโอกาสเอาลูกเข้าไปโจมตีเลี้ยวพูนในกรอบเขตโทษเราจะเห็นนะฮะสิ่งที่เราจะเห็นคือนิโวเซนก็จะดึงจังหวะดึงเปิดได้ไม่เปิดดึงถามว่าดึงทําไมดึงมาเคาะบอลเคาะบอลทําไมก็ให้เวลามันผ่านไปเรื่อยๆเคาะบอลตัวเองครองบอลมากกว่ารอโอกาสรอจังหวะเหมือนกัรรอหน่งๆคือพูดยังไงว่าไม่ผีผามบุกแบบพร่มเพื่อ เพราะว่าถ้าเปิดถ้าเสี่ยงไปปุ๊บเนี่ยแล้วมันเสียบอลก็กลวว่าคุณก็เปิดโอกาสให้ริพูลบุกค,คุณกลับเพราะฉะนั้นนิวคสาสเซิลเขาก็เล่นแบบเกร็งเกงกล้ากล้ากลัวกลัวจะบุกก็ไม่บุกนะฮะจะรับก็ไม่รับเพราะว่าเหลือตัวผู้เล่นเยอะกว่าก็าเน้นความอเน้นการคลองบอลไปเรื่อยๆนะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นทีนี้ไปสังเกตนะครับการเปลี่ยนตัวผู้เล่นอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องชื่นชมนะครับของ เจิ้นครับแล้วนี่แหละนะค,คือจุดคือความแตกต่างระหว่างสองทีมคือนิวคาสเซิลเนี่ยกุนซอมีฝีมือนะฮะเป็นรุ่นใหม่ไฟแรงอย่างเอ็ดดี้เฮาเอ้ไม่ใช่เอ็ดดี้เฮาส่วนของลิเวอร์พูลเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรุ่นใหญ่ไก่กลัวครับเก๋าเกมมีความเจนจัดเจนจบกรัมนะฮะกรัมประสบการณ์กล้าน โชคโชนโชคชุ่มด้วยเจเคนะฮะเจินครับ <G K> เห็นก็เปลี่ยนตัวไหมฮะอ่ะอันดับแรกปรับแผนนะครับแล้วก็วางกลยุทธ์ให้ลูกทีมเนี่ยเล่นแบบใจเย็นเย็นเล่นแบบอดทนรอรอจังหวะอย่างอดทนรอโอกาสรอความผิดพลาดของคู่แข่งในอย่างอดทนแล้วสังเกตการเปลี่ยนตัวเขาจะส่งผู้เล่นที่มีความสามารถในการทำประตูหรือ ส่งผู้เล่นที่ยิงประตูเก่งๆเนี่ยค่อยๆทยอยส่งลงมาทีละคนสองคนคนสองคนนะเขาเอาวัตารุอนโดตัวรับออกมาไปแล้วชั่วโมงนั้นนะเอาฮาวิเอเลียลงมาเลยฮาวิเอเลียเป็นมิดฟิล์ตัวรุกนะฮะเป็นมิดฟิลที่สามารถทําประตูได้เอาลงมาเลยเขาส่งเดียโกโชตาซึ่งเป็นประเภทแบบกูขอทีเดียวกูขอโป้งเดียวนะฮะลงมาแทนโคดี้คัคโปเห็นไหมฮะโชต้าเนี่ยถ้าถามว่าโชตากับคัคโป ใครยิงประตูได้เด็ดเด็ดขาดกว่ากันก็ต้องบอกว่าโชต้าต่อเมื่อย,ยังทําประตูไม่ได้ก็เล่นร้อจังหวะไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยๆแล้วก็ส่งลงมาเพิ่มส่งคนที่ทําประตูเก่งลงมาเพิ่มถอดกองกลางอย่างอเล็กซิสแมคคลิสเตอร์ออกแล้วก็ส่งแอนดี้แล้วก็ส่งดาวินนูนเทสงลงมาไอ้เฮียนะกดกดยิงประตูทีมเก่านะรับเห็นไหม หลักการง่ายๆคือเกมไม่ต้องดีรูปเกมไม่ต้องเหนือกว่าคู่แข่งลูกเกมไปรองครองบอลเป็นรองด้วยซ้ําแต่ในสนามคุณอุด,ดมไปด้วยผู้เล่นที่สามารถทําประตูได้เนี่ยอย่างที่ผมบอกฟุตบอลนะครับบางทีมันมันเกิดจังหวะที่เราไม่คาดคิดอย่างลูกจับพัดจ,จับผูลูกผีจับยัดอย่างที่ผมบอกบอลแม่งกระเด้งมาเข้าทางถ้ามีคนที่ยิงประตูดีๆอยู่ในทีมเนี่ย มันช่วยได้แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคือคือคือ,คอสิ่งที่ผม,มเมื่อกี้เพิ่งอธิบายไปแบบนั้นจริงๆจังหวะลีพูลตีเสมอนะครับจริงๆริงรูงงลเนี่ยส่งบอลกันไม่ดีบอลแม่งแทงบอลมาทะลุช่องไปติดตูดของเซเวนบอสแมนประการหลังของนีคอนเซิลติดตูดเด้งมาติดขากระดอนไปเข้าทางปืนนะครับไปเข้าทางตีนของดาวินนูเยสซะอย่างนั้น โอ้โหและดูและดูมันสับไกลยิงนะฮะวันดีคืนดีแม่งยิงข้ามคานมั่งยิงเบี้ยวมั่งยิงโดง่งมั่งยิงเข้าหน้าต่างมัง่งแต่พอตกอยู่ในสถานาทัพขันตกอยู่ในสภา,าวะฉุกเฉินคือมีโอกาสน้อยเพราะฉะนั้นต้องใช้โอกาสให้อย่างคุ้มค่ามากที่สุดแม่งมีโอกาสหนึ่งๆครั้งแรกแม่งซัด oh, oh, ตูมโอ้โหเจ็ดเค่ตรงดาขายเลยหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งก็ว่าเยี้ยแล้วนะฮะผมก็คิดโอ้โหนิวคาสเซิลมึงแม่เ้ยน้ำก็น้ำผู้เล่นก็เยอะกว่าเวลาก็ใกล้หมดมึงเล่นเฮี้ยอะไรปล่อยเขาตีตเบิดได้แค่นี้ก็เฮี้ยแล้วเข้าสู่ช่วงทดเจ็บโอ้โหหนักกว่าเดิมอีกนะฮะตัวเองเซตบอลคลองบอลอยู่ดีดๆคลองบอลกันอยู่ดีดีบูโนโกีมาไล้แม่งมาทำเสียบอลง่ายๆแบบไม่มีเหตุผลเลยในะฟุตบอลแม่งเป็นแบบเนี้ยแม่งบ้าๆบอๆ แม่งไปเสียบอลตรงกลางเรียบร้อยริบูลได้บอลมาแล้วก็ริพูลเนี่ยเวลาเขาบุกเนี่ยเขาจะเซตบอลกันเขาจะค่อยๆเซตบอลกันนะ,ะตอนเขเหลือสิบตัวเนี่ยแล้วก็ใช้ตัวรุกเนี่ยเซตบอลกันสองสามคนสามสี่คนไม่เยอะนะฮะเพราะเพราะเขาเน้นเกมเขาเน้นเกมไม่ให้เสียประตูไว้ก่อนเห็นไหมฮะพอเสียบอลตรงกลางปุ๊บพอได้บอลตรงกลางเนี่อริบูเขาจะจะเล่นจังหวะเล่นเกมรุกเร็วทันทีจังหวะแทงบอลนะครับนูนเยส หลุดมามุมเดิมเลยกดด้วยขวาเหมือนเดิมเลยอัดเปรี้ยงเดียวเหมือนเดิมเลยต,ตุงตะข่ายเหมือนเดิมเลยสัตว์โอ้โหอเฮียนะชุนทดเจ็บผมนั่งดูอยู่นะเมื่อวานนี้ไปลับที่สยามสปอร์ตนั่งดูอยู่กับคุณกุยกับน้องซันนี่โอ้ห้องซันนี่คุณกุยทีมงานส่วนใหญ่ทีมงาน,งมงานไม่ก็เด็กโขงดังนั้นแหละแมงกรีดแมงเฮนะฮะ ลั่นห้องทรงเลยผมแม่งนั่งอึ้งแดกตาจะถลนออกนอกเบาโอ้โหไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองนะอึ้งแดกเลยอึ้งแดกไปเลยค่ะนั่งอยู่อ่ะตู้ผู้เล่นก็เยอะกว่านะแต่ก็ต้องชื่นชมนะครับต้องชื่นชมว่านี่คือความยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลของพวกพี่ๆนี่คือหงแดง ผู้อ่างการยอมรับเลยนะฮะคือถ้าเป็นทีมอื่นเอาตองๆอ่งะทีมกูนี่แหละตกอยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกันโดนนำลูกหนึ่งหรือผู้เล่นสิบคนและคนที่โดนไล่ออกเป็นประการหลังระดับหัวใจบอกได้คำเดียวนะว่าเละไม่น่ารอดแต่ลิบูลเนี่ยเห็นไหมเขาแสดงให้เห็นถึงความความเก่าอะ่ะความเก่าของผู้เล่นความเก่าของโค้ช ค่อยๆเล่นใจเ,นเย็นๆค่อยๆบุกหาจังหวะไปเรื่อยๆไม่ต้องไปโหงกระนำมีกท็ทำไม่มีก็ไม่เป็นไรรอไปเรื่อยๆมีอีกไม่มีอีกก็รอไปอีกรอจนกว่าคู่แข่งแม่งจะผิดพลาดรอจะรอไปจนกว่าจะหาจังหวะเจอรอจนกว่าจะโอกาสแม่งจะพุ่งเข้ามาหาตัวเองและเมื่อมีโอกาสเมื่อมีจังหวะพวกเขาแสดงให้เห็นถึงวิญญาณเพชรฆาตครับเด็ดขาดมากโอเคไอ้สองประตูที่นิวเซอร์แม่งเสีย ดวงแม่งขมปีเลยแม่งเจอกันริบุดนดีเลรเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องอะไรแบบเนี้เรื่องที่แบบไอ้เฮียแม่งไม่น่าโดนก็ต้องมาโดนเรื่องที่แบบไม่น่าพลาดก็ต้องมาพลาดนึกออกไหมครับแต่ต่อให้มีดวงส่งเสริมนะครับแล้วถ้าคุณเนี่ยได้รับโอกาสจากดวงที่ส่งเสริมมาแล้วคุณไม่ใช้มันอย่าง เฉียบคมเด็ดขาดเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อันนี้ก็ต้องชมว่าลิพูลสามารถนะเก็บเกี่ยวโอกาสมาใช้เนี่ยได้อย่างคุ้มค่ามากๆเด็ดขาดมากๆเราไม่ต้องบอกนะไอ้กรีดออกมาบุกรีดออกมาคือเมื่อวานผมบอกว่าถ้ารับกับใบแดงของฟอเรสกับจุดโทษของแมนยูไม่ได้เนี่ยให้กรีดออกมาระบายมันออกมามันแน่นอกมันอึดอดัดนะ แต่ชัยชนะของลิพูลเนี่ยผมยอมรับโดยดุษณีเลยว่านี่คือความยอดเยี่ยมนี่คือความสุดยอดนี่คือความเก๋ของพวกพี่ๆเพราะฉะนั้นอย่าเม้นโง,โง่ไอ้บูกรีดออกมาสิกรีดกรีดพ่อมึงนะฮะไม่กรีดเพราะว่ายอมรับนะครับส่วนใครที่ไม่ยอมรับอยากจะกรีดอยากจะทำอะไรก็อันนี้ก็เรื่องของมึงเอาตามอัธยาศิ๋มของมึงไปไม่ต้องมาบอกว่าบูกรีดออกมา ไม่กริดเพราะว่ายอมรับใจกรีดเรื่องอะไร